มาเจอกันในช่วงเพิ่มเติมความรู้ในหน่วยการเรียนรู้ลอยกระทงคืนเพ็ญนะคะ คุณครูขอเพิ่มเติมความรู้จากที่เด็กๆได้ดูคลิปกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยลอยกระทงคืนเพ็ญที่คุณครูนุชสอนไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับการลอยกระทงนะคะ เราไปเจอกิจกรรมที่ 1 กันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 นะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ให้เด็กๆเคลื่อนไหวและทำท่าทางตามจินตนาการประกอบเพลงที่คุณครูจะเปิดต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
Funny for Kids.
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12
สนุกสนานแล้วใช่ไหมคะ นั้นเราไปเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทง โดยมีความเชื่อว่า เป็นเรื่องที่ทำกันมาตามรอยพระพุทธศาสนา ซึ่งมีมายาวนาน และยังเชื่ออีกว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะคะ กิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมีการแสดงต่างๆนะคะในงาน การปล่อยโคมลอย การลอยกระทง และการประกวดนางนพมาศที่มีผู้หญิงสวยๆ ขึ้นไปเดินบนเวที เด็กๆเคยได้ชมมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะในปีที่ผ่านมา แต่ในช่วงนี้ติดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด กิจกรรมเหล่านี้เลยงด เช่น กิจกรรมการประกวดนางนพมาศ กิจกรรมการแสดงนะคะ จะงด จะมีแค่การลอยกระทงและการปล่อยโคมลอยเป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบที่เราจะนำมาทำกระทงนะคะ ก็ได้แก่ 1 ใบตอง 2 ดอกไม้ 3 ธูปเทียน แล้วขาดอีกอย่างหนึ่งเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ฐานกระทงใช่ไหมคะ ฐานกระทงเราสามารถนำต้นกล้วยมาทำเป็นฐานของกระทงได้นะคะ เกี่ยวกับประเภทของกระทง ประเภทของกระทง 1 นะคะ กระทงที่ทำจากดอกบัว 2 กระทงที่ทำจากใบตอง 3 กระทงที่ทำจากดอกไม้ 4 กระทงที่ทำจากผักนะคะ ไปเป็น 5. กระทงที่ทำจากขนมปัง 6. กระทงที่ทำจากโคนไอศกรีม 7. กระทงที่ทำจากกะลามะพร้าว และ 8. กระทงที่ทำจากขนมเพื่อให้อาหารปลานั่นเองค่ะ กระทงเหล่านี้สามารถย่อยสลายในน้ำได้ ไม่ทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองของเราเน่าเสียนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลย เด็กๆทุกคนจะต้องช่วยกันดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมน้ำ โดย 1. นะคะ เด็กๆไม่ทิ้งสารเคมีลงในแม่น้ำ เช่น ซันไลต์ ผงซักฟอก เป็นต้นนะคะ 2. เด็กๆจะต้องไม่ทิ้งเศษอาหารลงในแม่น้ำ เพราะจะทำให้น้ำในแม่น้ำนะคะ เน่าเสียและมีกลิ่นเหม็น 3. เด็กๆนะคะ ห้ามทิ้งเศษแก้ว เศษพลาสติก หรือกระป๋องน้ำลงในแม่น้ำ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถย่อยสลายในน้ำได้ และจะทำให้แม่น้ำของเราเน่าเสีย กิจกรรมต่อไป ให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ และก็เก็บคำตอบไว้ในใจ วัตถุต่างๆที่คุณครูจะให้เด็กๆดูต่อไปนี้ เด็กๆคิดว่ามันจมน้ำหรือมันลอยน้ำนะคะ เก็บคำตอบของตัวเองไว้ในใจนะคะ 1. ใบไม้จมหรือลอยคะ เก็บไว้ในใจนะคะ 2. ถุงพลาสติก จะจมหรือลอยนะ 3. ขวดพลาสติก 4. ขอนไม้ 5. ก้อนหิน 6. ขวดแก้ว 7. เหรียญ และ 8. ขวานเหล็ก เด็กๆขาเมื่อเด็กๆเก็บคำตอบไว้ในใจและเกิดการสงสัยแล้ว เด็กๆสามารถหาสิ่งของเหล่านี้ และไปทดลองในน้ำว่ามันลอยหรือมันจม และเอาคำตอบมาบอกคุณครูและเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ห้องด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูมีกิจกรรมท้ายหน่วยให้เด็กๆทำกระทงคนละ1กระทงและถ่ายภาพ มาให้เพื่อนๆและคุณครูดูด้วยนะคะ และให้เด็กๆวาดภาพกิจกรรมวันลอยกระทงที่เด็กๆได้พบเห็นหรือเด็กๆได้เข้าร่วมกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ และ อย่าลืมระบายสีให้สวยงาม และพบกับคุณครูใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ